ก็สำหรับบริการของเรานะครับก็จะแบ่งเป็นสามแพ็กเกจหลักๆด้วยกันนะครับผมก็แพ็กเกจที่หนึ่งนะครับก็จะเป็นแพ็กเกจชื่อว่า Start Up นะครับแพ็กเกจเนี่ยจะเหมาะกับผู้ที่อยากเปิดร้านคาเฟ่ครับผมแต่ยังไม่รู้เลยว่าจะเริ่มต้นยังไงดีเหมือนเริ่มจากศูนย์หรือว่าจะเป็นผู้ที่มีธุรกิจดั้งเดิมอยู่แล้วแพ็กเกจนี้ก็จะเหมาะกับคุณนะครับก็จะมีตั้งแต่เรื่องของการ supply วัตถุดิบเรื่องการคิดเมนูเครื่องดื่มพื้นฐานเมนูเครื่องดื่มซิกเนเจอร์การเลือกเมล็ดกาแฟการประเมินงบการหาอุปกรณ์ที่ใช้ในร้านคาเฟ่ทั้งหมดนะครับผมรวมไปถึงเรื่องของการ research market ด้วยนะครับก็สำหรับแพ็กเกจที่สองของที่ปรึกษาคาเฟ่พรรณนามาวินนะครับก็จะเป็นแพ็กเกจที่ชื่อว่า Go-on ครับผม Go-on เนี่ยจะแนะนำสำหรับผู้ประกอบการคาเฟ่ที่มีร้านกาแฟอยู่แล้วนะครับแต่ยังรู้สึกกังวลเกี่ยวกับปัญหาธุรกิจที่เกิดขึ้นแทบจะทุกวี่ทุกวันเลยนะครับผมซึ่งตรงเนี้ยเราก็จะเข้าไปช่วยเหลือผู้ประกอบการร้านคาเฟ่ในการวางแผนคิดปรับใช้กลยุทธ์ที่เหมาะกับธุรกิจร้านคาเฟ่ของคุณนะครับเพราะว่าร้านกาแฟแต่ละร้านเนี่ยจะมีจุดแข็งจุดอ่อนที่ไม่เหมือนกันนะครับซึ่งตรงเนี้ยเราก็จะเข้าไป ช่วยตกผลึกช่วยคิดช่วยลองมองลอง rethink อีกทีครับผมว่าธุรกิจร้านคาเฟ่ของคุณณตอนนี้เนี่ยควรจะที่จะไปในทิศทางไหน เป้าหมายคืออะไรนะครับผมและทำยังไงให้ไปสู่เป้าหมายนั้นได้ นะครับนี่ก็จะเป็นแพ็กเกจที่สองที่ชื่อว่า Go-on นะครับผมแพ็กเกจสุดท้ายแพ็กเกจที่สามของเรานะครับชื่อแพ็กเกจว่า Scale Up Scale Up เนี่ยจะเหมาะกับผู้ประกอบการร้านคาเฟ่ที่มีร้านกาแฟอยู่แล้วแต่ อยากจะขยายธุรกิจคาเฟ่ของคุณให้เติบโตขึ้นได้มากกว่านี้นะครับผมซึ่งตัว Scale Up เนี่ยเราก็จะ มีไปจนถึงกระทั่งการสอนเรื่องของการขายแฟรนไชส์การ บริหารความสัมพันธ์ลูกค้าการบริหารต้นทุนการทำ เอส โอ พี นะครับเพื่อที่จะทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะควบคุมมาตรฐานว่าคาเฟ่ที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าไปจนถึงคาเฟ่ที่ หนึ่งร้อย ลูกค้าเข้าไปในร้านของคุณแล้วเนี่ยจะได้สินค้าและบริการได้รับประสบการณ์ที่เหมือนเหมือนกันในทุกๆสาขานี่จะเป็นแพ็กเกจที่สามของเราคือแพ็กเกจ Scale Up ท่านไหนสนใจบริการของเราเบื้องต้นสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลยนะครับเพื่อที่จะ รับคำปรึกษาเบื้องต้นและมีสูตรเครื่องดื่มให้คุณแบบฟรีๆไปเลยนะครับผม